ครับขออนุญาตแนะนำตัวนะครับอ่าผมชื่อโดนนะครับอ่าเป็น พี ซี Samsung นะครับ จากช็อปนะครับ Help It Big C สะพานควาย ก็วันนี้นะครับจะมานำเสนอ Samsung Galaxy นะครับ เอ เจ็ด สาม ห้า จี เลย ว่ามีอยู่ทั้งสิ้นนะครับ อยู่ที่ สี่ จุดขายเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับมา สีเป็นสีใหม่นะครับ เป็นสีแบบสีหมอกเลยนะครับสำหรับตัว เอ เจ็ด สาม ห้า จี ดียังไงนะครับ panel แรกเลยครับ คือเรื่องของหน้าจอครับ ตัวนี้นะครับ จอให้มาขนาดนะครับ หกจุดเจ็ด นิ้วเลยนะครับ คุณลูกค้า จอมาเป็น Super AMOLED นะครับ สิ่งที่พัฒนาจากรุ่นเดิมนะครับ ตัวนี้ความลื่นไหลครับ ลื่นมากๆเลยนะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus แล้วก็เป็น Super AMOLED Plus นะครับผม ก็ในส่วนของเรื่องกล้องนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น A Series นะครับ ที่ให้นะครับความละเอียดของกล้องนะครับ สวยมากนะครับ และให้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านเลยทีเดียวนะครับ กล้องนะครับให้มา สี่ ตัวเลยทีเดียวนะครับ ทั้งกล้องเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านนะครับ แล้วก็มีกล้องทั้งอีก สาม กล้องที่เหลือคือ สิบสอง ล้าน ห้า ล้าน แล้วก็ ห้า ล้านนะครับ สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ด้วย ยังไม่พอครับ ในเรื่องของ Ultra Wide ถ่ายได้กว้างนะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศาเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของกล้องวิดีโอนะครับ อ่ากล้องวิดีโอสัญสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ มีตัวกันสั่นนะครับ โอ ไอ เอส นะครับ และ วี ดี ไอ เอส นะครับ การถ่ายวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะอยู่สภาวะใดก็ตามถ่ายได้ลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยทีเดียวนะครับผม อ่า ต่อไปนะครับ ผมจะพูดถึงในส่วนของในเรื่องของประสิทธิภาพครับสำหรับตัว เอ เจ็ด สาม ห้า จี นะครับ ดีไซน์สวยขนาดนี้ จอใหญ่ขนาดนี้นะครับ ให้แบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียวครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู นะครับ ซึ่งเป็น ซี พี ยู ที่เร็วมากๆครับ คือ Snapdragon นะครับ เจ็ดเจ็ดแปด จี นะครับ และชิปยังประหยัดพลังงานมากๆครับ ใช้ชิปพลังงานอยู่ที่ หก นาโนเมตรนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับระบบชาร์จนะครับ ตัวนี้มีชาร์จไวให้นะครับ สูงสุดนะครับ ถึง ยี่สิบห้า วัตต์เลยทีเดียวนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะพูดในส่วนของโปรโมชั่นนะครับของทาง เอ ไอ เอส เรานะครับ ราคาเครื่องเปล่าตัวนี้นะครับ จะจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คุณลูกค้านะครับที่เป็น เอ ไอ เอส รายเดือน หนึ่ง ปีขึ้นไป จ่ายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น พร้อมแพ็กเกจนะครับ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ อยู่ที่ แปดสิบ กิกนะครับ แล้วก็โทร เอ ไอ เอส ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทรนอกเครือข่ายได้อีก แปดสิบ นาทีเลยทีเดียวครับผม สามารถอัพโปรเพิ่มได้ มีโปรโมชั่น trade in trade in ด้วยนะครับ แล้วก็มีประกันศูนย์ให้ หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ ก็จบการนำเสนอนะครับ เอ เจ็ด สาม ห้า จี แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ